การมองเห็นถือเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสที่มีความสำคัญต่อมนุษย์เราเป็นอย่างยิ่ง และอวัยวะที่เป็นตัวรับภาพต่างๆ จากภายนอกให้เราได้รับรู้ก็คือ ดวงตา สารอาหารที่มีข้อมูลสนับสนุนว่ามีความสัมพันธ์กับโรคตา มีอยู่หลายชนิดด้วยกันคือ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E รวมถึงสารอาหารที่มีงานวิจัยอย่างกว้างขวาง ว่ามีประโยชน์กับดวงตาโดยตรงก็คือ ลูทีน และซีแซนทีน ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาซูมี่ คือสารสกัดบริสุทธิ์จากดอกดาวเรือง 100% ที่ให้สารสำคัญคือลูทีน มีลักษณะเป็นสารสีเหลือง มีประโยชน์ต่อดวงตา เพราะเป็นสารที่สำคัญที่อยู่ในจุดรับภาพของดวงตา ช่วยกรองแสงหรือป้องกันรังสีที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตา นอกจากนี้ลูทีนยังช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ของประสาทตาถูกทำลาย และยังช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต้อกระจก โรคประสาทตาเสื่อมได้อีกด้วย
จากการศึกษาพบว่าหากเรารับประทานลูทีนเป็นประจำอย่างน้อยวันละ 5 มิลลิกรัมนะคะ จะสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้มากถึง 50% ค่ะ
การขับรถขับรานี่มันก็ดีขึ้นนะเราไม่ต้องมาเท่าเช็ดน้ำตาแต่ก่อนเนี่ยขับไปขับรถไปต้องเอามือมาป้ายลูกตา เพราะน้ำตามันไหลพากลงมางี้ ได้กินอาหารเสริมตัวนี้ไปแล้วมันดีอ่ะเราไม่ได้แกล้งยอหรือไม่ใช่แกล้งคุยดีเราก็ต้องพูดไปตามที่ว่ามันดี
สั่งซื้อตอนนี้ 1 กล่อง ราคา 1,250 บาท โปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับท่านเท่านั้น เพียงซื้อ 2 กล่องราคา 2,300 บาท 5 กล่อง เพียงราคา 5,000 บาท สินค้าจัดส่งฟรี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ให้ซูมีคืนความสุขให้ดวงตาของคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม